รวมถึงงานของประชาชนด้วยนะไม่ใช่ว่าแค่ของ IC อะ
ให้แล้วเปิดประตูให้แล้ว
แต่มันน่าจะยากอยู่อะ ถ้าได้ตัว ATM เนี่ยเดี๋ยวลองต้องลองถามเขาดูก่อนว่าเขายังมีอยู่ไหม
ขอซื้อระบบเขาอะแบบเอาเงิน TC ไปจ่ายอะ แล้วก็เดี๋ยวเรื่องผลประโยชน์เดี๋ยวคุยกัน
ใช่ครับ ครับว่าไงครับว่าไงครับ ได้เลยครับได้เลยครับ
อยู่ในตัวแล้วเฉย ที่งานอะ
เรื่องของครับ
อะไรนะขออีก
ประมาณนี้เลยปะเขามีแค่นี้เลยใช่ไหม
คนเนี้ยคนแรกเลยครับคนแรก เรียบร้อยครับเรียบร้อย
เอ้าแล้วเจอตัวแทน
ได้ได้ได้ครับเดี๋ยวบอกให้
พี่แจ็คคือหัวหน้า TC ใช่ไหมพี่ใช่ครับน้องเนี่ยดูชุดเด้น้องดูชุดเอา
ผมประกาศพี่
ผมเปิดไหมพี่
เขามีแค่นี้หรือว่าเขามีอีกครับ แก๊งที่ อ๋อโอเคครับ
มีอีกยังไม่มา
ผมเป็น the boss ครับและไอ้เฮียเฉยคือเด็กเดิน ถ้าครบแล้วบอกผมหน่อยนะครับ
ครับได้เลย
จริงๆผมอยากให้ TC แม่งเป็นนักลงทุนอะ เอาเงิน กองใหญ่ไปลง แล้วก็รอ รอ รอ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 เงินเข้าเรื่อยๆเงิน passive เอา passive ไปซื้อระบบให้แก๊งเล่นอะไรเงี้ย เอาเงินในเกมไปซื้อ ระบบกับแอดมิน ถ้าแก๊งไม่ยอมก็โดนครับ เห็นหน้าได้ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกัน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  เว้ยเป็นทรงบอสไอ้เหี้ยแดกมาม่าไอ้สัตว์สภาพจัด เดี๋ยวเขาเห็นเดี๋ยวเขาเห็นแอบกินก่อนเดี๋ยวเขาเห็น ครับ อร่อยจังเลยมาม่ารสโอชะจริงๆเลยวันนี้อื้อหือ อร่อยจังเลย
พูดเลยก็ได้มั้งครับน่าจะเยอะละ
โอเคครับแก๊งไม่มีบ้านกับแก๊งมีบ้านแยกแยกหน่อยครับแยกกันหน่อย มีบ้านอยู่ซ้ายนี่ก็ได้ครับ ไม่มีบ้านอยู่ขวาก็ได้
TC TC ครับ
นะครับพี่
เออคือแบบผมประมูลบ้านไปแล้วแต่ผมยังไม่ได้กุญแจบ้านนี่นับว่ามีบ้านหรือเปล่า
นับครับนับนับนับ อันนี้คือผมบอกก่อนครับว่าเรื่องวันนี้ที่จะคุยด้วยก็คือเรื่อง ลูปงัดบ้านกับงัดร้านคือผมไปเจรจากับสี่จักรพรรดิมาให้แล้ว เขาก็ยินดีที่จะมอบให้กับพวกคุณ ที่ยังอาวุธยังตามกันอยู่ เดี๋ยวผมจะแบ่งเป็น มีกี่แก๊งเหรอครับที่ไม่มีอาวุธครบทั้งแก๊งเนี่ยลองยกมือหน่อยได้ไหม หนึ่ง
กดยกไม่ได้เลยพี่
ผมยกไม่ได้อะ
ชี้ก็ได้ครับโอเค มาตรงกลางก็ได้ครับมาตรงกลางก็ได้ออกมาคนเดียวก็ได้มาตรงกลางก็ได้ที่ไม่มีอาวุธครบทั้งแก๊งโอเอซไม่น่านับนะครับ โอเคก็เดี๋ยวนะโคอีมีด้วยเหรอครับเนี่ย
ใช่ครับใช่ครับ
<laughs> ไม่ใช่แล้วครับอันเนี้ย
จริงแจ็คกี้
โอเคครับก็คือผมอยากให้เป็น ถ้ามี7แก๊งเนี่ยผมจะให้วันละแก๊งเลยแบบลูปวันละแก๊งเลย เพราะมันจะมี3หลัง วันหนึ่งนี่งานได้เยอะไหมครับเอซถ้า3หลังเนี่ย
เยอะนะครับ
ได้เพชรฟ้าประมาณ100 เมตรถึงไหม
เกินครับ ถ้าทำตั้งแต่เช้าถ้าตำรวจครบมากกว่าครับ มันขึ้นอยู่กับตำรวจด้วยครับ
อืม ผมอยากแบ่งแบบเป็นวันอย่างเงี้ยเฉยว่าไง คิดว่าดีไหม
ได้หมดเลยคนอื่นว่าใครคนอื่นว่าไงอ่ะจากที่เห็นอะคนอื่นมา
ถ้า แก๊งเนี่ย
รวมฟังได้หน่อย
มันก็โอเคนะแต่ว่า
ถ้าแก๊งครบ7แก๊งเนี่ยก็7วันได้เลย
พูดว่าไงเนี่ยเขาพูดมายินเนี่ยพูดแจ็คกี้ได้ยินเลย
ใช่มันก็โอเคแหละแต่ว่าต้องนัดแนะทุกสัปดาห์ เรื่องวันอ่ะ
มีกี่แก๊งวะเนี่ยหนึ่งอันนี้แก๊งเดียวกันป่ะครับสติด
ถ้าพูด
ใช่ครับพี่
ให้ TC เขาจัดวันเลยได้ไหมพี่
อันนี้ JK ครับ
วันนี้แก๊งนี้วัน
โอเค6 0 1สาย4 2 JK 3โคอี4อุ้ย
ครับ
โคอีเอาจริงเหรอ เอาจริงเหรอ
โคอีมีคนไม่มีอาวุธด้วยครับ
ผมแก๊งเอาเลยครับ
อันนี้เอาไหมครับปั่นไหมหรือว่า
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
โอเคครับโอเค601อันนี้แก๊งสูตรหลายๆนี่ชื่อแก๊งอะไรนะครับ
โนซอมครับ
โนซอฟ2แล้วก็วาเลนเซีย3สาย4 4 JK 5อวารอน6โอโม7แล้วแก๊งไหนกัน อันนี้แก๊งอะไรครับ
เซเว่นซินด้วยครับ
วาเลนครับพี่
พี่
เซเว่นซิน งั้นตัด JK ออกแล้วเอาเซเว่นซินเข้าแล้วก็วาเลน มันเหลือกี่แก๊งนะ8ใช่ไหมเมื่อกี้
ถ้า JK ด้วยเป็น8
อ๋อคือถ้าตัด JK ออกก็จะเป็น7ถูกไหม
ใช่
สาย C1 602 โนซอฟ3วาเลนเซีย4เซเว่นซิน5วาเลน6โอโม7โอเค มันก็8อยู่ดีป่ะมันขาดอวารอนนะ แต่ไม่เป็นไรก็ เอางี้ก็ได้ครับเดี๋ยว อุ้ยแต่ว่ามันก็กลัวมันจะไม่แฟร์กับเขาอะดิแบบมันจะแบ่งไม่เท่ากันอะ
ก็แบ่งเป็นวันไปเลยไม่ได้เหรอครับแบบวันที่หนึ่ง
โอเคก็คือไล่ไปเลยนะได้
ใช่ไล่ไปเลยครับ
โอเค แล้วทีเนี้ยเดี๋ยว รบกวน TC จัด แก๊งหน่อยครับว่าแก๊งไหนควรจะเป็น1 2 3 4 5 6 7 8 9เนี่ย แล้วก็เดี๋ยวส่งข้อมูลไปให้เขาเราทำเป็นแบบหนังสือออกมาเป็นลายลักษณ์อักษรนะครับให้เขาเข้าใจตรงกันว่าจะไม่มีการลุกล้ำพื้นที่ ในระหว่างที่แก๊งของ อย่างของซุนงัดอยู่เอาเราจะไม่มีสิทธิ์ในวันนั้นแค่นั้นเอง อย่างนี้โอเคไหมครับสำหรับแก๊งที่
ฝากจดหน่อยนะแซมฝากจดหน่อยนะที่ทำอันนี้อยู่
ตามอาวุธ โอเคไหมหรือว่าไม่พอใจ
ถ้าเจอประชาชนงัดอ่ะ
ประชาชนงัดก็เหมือนเดิมครับกระทืบเลยครับเพราะมันเป็นของ TC ครับ
ครับได้ครับ
ส่วนถ้าใครมางัดของแก๊งวันนี้ของแก๊งอื่นอะไรเงี้ยก็โดนปรับนะครับมัน
ถ้าผมถามเขาได้ไหมพี่ลิ
ถามได้ถามได้ถามเลย
ก็คืองัดได้แค่สามหลังตรงนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับเป็น loop เลยครับ loop ได้ทั้งวันเลยใช่ครับ
หลังอื่นคืองัดไม่ได้เลย
ไม่ได้ครับคือขอจักรพรรดิมาได้เท่านี้
เอาเป็นใส่ชุดแกงงัดไหมจะได้รู้ว่าประชาชนมางัด
ใช่ครับ ต้องใส่อยู่แล้วครับ
ก็คือจะเหลือให้งัดแค่สามหลัง
ใช่ครับ
สามหลังนี่รูปตรงไหนบ้างครับผม
เดี๋ยวจะแปะรูปไว้ให้ดูครับตอนนี้กำลังทำรูปกันอยู่
จะเสร็จแล้วครับเดี๋ยวให้ดูแป๊บนึงนะ
ใช่ ครับใช่ใช่ก็เหลือสรุป8แก๊งก็คือ1 3 4 6 7 8นี้โอเคกันใช่ไหมครับอันนี้ไม่มีใครติดนะถ้าครบ8แล้วเราจะมาวนใหม่นะอันนี้พูดให้เข้าใจกันตรงกันก่อนอย่างนี้โอเคไหมกับทุกคนทุกแก๊งตรงนี้ถ้าข้อเสนอนี้เป็นไง
ได้ครับได้เลย
ได้ครับ
แต่ว่าถ้าจะได้เยอะหรือได้น้อยอยู่ที่พวกคุณนะอยู่ที่เวลาของพวกคุณแล้วแล้วก็ส่วนงัดร้านก็จริงๆพวกคุณต้องการไหมงัดร้านจำเป็นไหมถ้าไม่จำเป็นผมไม่ได้เอาออก
อ่ะขอเพิ่มเติมนิดนึงครับเรื่องตอนนี้คือจะเป็นรายวันเป็นแก๊งแต่ละรายวันใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
จะนับให้แก๊งใหม่มางัดของวันต่อไปนับจากไหนรับจากช่วงตี 5หรือเที่ยงคืน
เดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวเราถ้าเราคุยกันตรงเนี้ยแล้วเดี๋ยวเราจะกำหนดเวลาแล้วเราจะเริ่ม6 โมงเช้าของอีกวันหนึ่งถ้าอีกวันหนึ่งปุ๊บ6 โมงเช้าของอีกวันหนึ่งปุ๊บก็คือแก๊งต่อไปงานได้เลยเพราะมันจะได้เต็มวันไง6 โมงเช้าจบ6 โมงเช้าก็อยู่ที่เขาแล้วว่าเขาจะงานได้เท่าไหร่เดี๋ยวเรื่องตารางเรื่องรูปเดี๋ยวน่าจะแบ่งมาให้ดูเอ้ยเดี๋ยวน่าจะลงรูปให้ดูเร็วๆนี้แหละครับจับฉลากเดี๋ยวผมจับฉลากว่าแก๊งไหนวันที่1วันที่2วันที่3เดี๋ยวไปหมุนเดี๋ยวให้ทีมงาน TC จัดการให้แต่ถ้าเกิดว่ามีเหตุแบบมีปัญหากันหรือว่ามีการมาแบบมีเรื่องกับแก๊งอื่นมันต้องมาคุย TC แล้วแบบวันนั้นคุณก็จะเป็นอีกแก๊งเข้ามาแทนแล้วก็จะคุณก็จะไปต่อท้ายนะเพราะถ้าวันนั้นคุณมีปัญหาไม่ได้ไม่ติดขัดอะไรกันตรงนั้นเอ้ยไม่เอาดีกว่าก็คือหยุดวันนั้นไปเลยก็คือวันนั้นคุณเสียฟรีคุณจะงัดหรือไม่งัดก็แล้วแต่เสียฟรีไปเลยถ้าวันนั้นคุณมีปัญหากันนะคุณจะงัดหรือไม่งัดก็ถ้าถึงคิวคุณแล้วคุณไม่มาก็ปล่อยฟรีทุกแก๊งก็จะไม่มีสิทธิ์จะได้ไม่มีปัญหากันตรงนั้นด้วยส่วนเรื่องอะไรนะ
แจ็คกี้เบอร์อะไรนะเบอร์โทร
5776เอ้ย588657ครับ
ลองดูก่อน
นะครับ อืม ก็เดี๋ยวได้เลยนะเฉยผมว่านี้ได้เลย ก็ใกล้ใกล้อยู่ ใกล้เลย
ใช่มันอยู่ใกล้กันหมดเลยมันลูปไม่ยาก
เอาโพสให้เขาดูเลยก็ได้ครับ
ผมถามก่อนคือแบบมันไม่เกี่ยวกับระยะทางใช่ไหมครับงัดบ้านอ่ะ
เกี่ยวไหมครับระยะทางเกี่ยวไหม
เกี่ยวปะ
เป็นเวลาหรือเปล่าเวลา cooldown ปะ
ถ้าเวลาก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่าผมเอาบ้านที่ใกล้กันเนี่ยพวกคุณจะได้สะดวก
เฉยเฉยลืมโลโก้ TC ป่ะ
ใช่ทำให้ดูก่อนไงกำลังจะทำให้เสร็จ
เดี๋ยวผมขอไปเล่น airdrop แป๊บนึง
ได้ครับเอาเลยเอาเลย
ได้ได้ค่ะ
แล้วมันจะมีแก๊งที่ไม่ได้มาวันนี้ไปงัดปะ
ก็เดี๋ยวเราประกาศเดี๋ยวเราประกาศเป็นทางการแล้วเดี๋ยวน่าจะไม่มีใครงานละ
เขาไม่รู้
ก็คือสรุปง่ายๆคือถ้านอกตารางวันนี่คืองัดหลังไหนไม่ได้เลยถูกไหมพี่
ก็งัดได้งัดหลังอื่นได้ปกติครับแต่ว่าถ้าสามหลังเนี่ยคือผมจะล็อกไว้ให้พวกคุณโดยเฉพาะเลย
อ๋อ ก็คือเอาง่ายๆว่าทั้งอาทิตย์วันต่อไปอ่ะเรางัดหลังอื่นได้นอกลูปงัดได้
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
ปกติ
หมายถึงว่าถ้าอยู่ใน loop คุณก็ลักหลังอื่นก็งัดได้อยู่ดี ถ้าแบบมี loop ได้เพิ่มก็เป็นสี่หลังนึกออกปะ
ใช่ ถ้าคุณหา loop ได้เองอ่ะคุณก็ไปหาเพิ่มแต่ผมไอ้สามหลังเนี่ยผมให้สิทธิพิเศษพวกคุณแค่นั้นเอง
ใช่
สามหลังนี่คือเป็นสิทธิ
มันคือโบนัสครับใช่มันเหมือนโบนัสแค่นั้นเอง
โอเคครับ
สามหลังนี้คือคุณจะงัดแบบไม่มีใครมาแย่งอ่ะ
ใช่ครับใช่ใช่
หมายถึง
เดี๋ยวรอเฉยทำรูปแป๊บนึงครับ
ถ้าอย่างนั้นเขาน่าจะไม่มีหรือเปล่าเพราะว่ามัน
อ๋อ
นัดวันกันแล้วอะ
อันนี้ถามใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะใช่
แจ็คกี้เขาฝากถามครับว่าถ้าหากว่าวันที่เขาได้สามหลังนั้นอยู่อะแล้วมันมีคนอื่นไปงัดอะเหมือนแก๊งอื่นไปงัดอะไรเงี้ยถ้าประชาชนอะเรา
เดี๋ยวเราจัดการเองครับเรื่องตรงนั้นอ่ะก็คือแค่แจ้งมาว่าก็แค่เอาตัวมาให้ได้ครับเอาตัวมา TC ให้ได้เดี๋ยวเราจัดการเองขั้นตอนต่อไปเรามีวิธีจัดการอยู่แล้วเพราะ
ไม่ถึงแก๊งอะค่ะ
อ๋อคือแก๊งอื่นไม่คือถ้าเราประกาศไปแล้วเนี่ยจะไม่มีแก๊งไหนไปทำแล้วนอกจาก8แก๊งที่เราพูดถึง ก็คือตามวันของตัวเอง
แต่
ถ้าเจออะพี่
ถ้าเจอก็โดนครับโดนปรับอย่างที่ผมบอกเลย ถ้าไม่โดนปรับก็แก๊งนั้นจะโดนลงโทษทางแก๊งส่วนบทข้อลงโทษเดี๋ยวจะพิมพ์เป็นลายลักษณ์อักษรให้นะครับคิดไว้ก็ได้ครับว่าถ้าเขาไม่ใส่ชุดแก๊งมางัดลูกของพวกคุณเนี่ยก็คือเขามีเจตนาไม่ดีแล้วแหละแค่นั้นเองแล้วผมน่าจะเอาหนักเลยถ้าเกิดในช่วงที่ผมยังอยู่อะ
ถูกแต่หมายถึงว่าตอนนี้คือแก๊งที่เขามาที่เขาแบบ มันมีแค่นี้อ่ะบอกปะ ใช่แจ็คกี้แต่มันยังมี บาง
ไม่ครับเฉย
แก๊งที่เขาไม่มาอย่างเงี้ยใช่
ไม่ครับคือถ้าเขาไม่มาวันนี้ก็คือเราก็ตัดสิทธิ์เขาไปเลยครับ
อืม อืมก็คือ
แล้วรอรอบใหม่เลยครับรอบใหม่ก็คือ
วันนี้ก็คือน่าจะต้องตัดสิทธิ์รอรอบใหม่
เราจับรอบใหม่มาเดือนสองเดือนเลย
อืมแบบเดือนสองเดือนจับทีนึงจับทีนึงอะ ไม่หมายถึงว่าเขาเข้าขั้นก็จริงแต่ทีเนี้ยมันคือเขาต้องรักษาสิทธิ์นึกออกใช่ปะ
เขาไม่รักษาสิทธิ์ตัวเองครับเราจะไปง้อทำไมอ่ะ
ถ้าเขา ถ้าเขาอยู่เขาก็ได้ผลประโยชน์นึกออกใช่ไหมถ้าเขาอยู่ตอนที่เราเรียกเนี่ยหนึ่งคือเขาได้ประโยชน์ละสองถ้าแบบเขาไม่อยู่เวลานี้คือมันไม่ใช่ความผิดของเราเพราะว่าเราประกาศมาเพื่อให้เขามีผลประโยชน์แค่นั้นเองถ้าเขาไม่มีเขาก็ต้องรอรอบต่อไปถ้ารอบนี้เขาไม่ทัน
ใช่ครับ
นึกออกใช่ไหมรางวัลมันไม่มีใครประกาศให้เขามารอรับหรอก อ่า
เราประกาศไปแล้วนะให้เขามากันหมดเลยนะ
อ่าฮะ อ่าถูก มีก็คืองั้นเราก็ต้องเอาแก๊งไม่มีบ้านกับบ้านไม่มีหนึ่งก่อนไงนึกออกปะเราต้องเออเอาตั้งแต่เขาเล็กๆไปก่อนอะ ใช่ไหมไม่งั้นเราไปดันแก๊งพวกนั้นแก๊งพวกนั้นก็จะไปตีแก๊งเล็กอยู่ดีอ่า ใช่ครับ
อืมโอเคแล้วก็คือ
อืม
ผมต้องบอกงี้ก่อนนะว่าถ้าแก๊งไหนที่มาทำเพื่อเอาไปขายเพื่อผลประโยชน์ของแก๊งตัวเองอะไรเงี้ยไม่ได้ไปดันอาวุธอย่างที่เราตั้งใจและพวกคุณทำอย่างเงี้ยเราตัดออกนะถ้าเราจับได้
มันต้องมีความคืบหน้าถูกไหม
ใช่ครับ ผมต้องการ active ของแก๊งพวกคุณ
ลองพูดงี้ เดี๋ยวผมพูดงี้ก่อน หลังจากที่เราเคลียร์ตำแหน่งอะไรเสร็จเนี่ย ในแต่ละ story หรือในแต่ละครั้งเนี่ยจะมี TC ที่จะเข้าไปดูแลพวกคุณด้วยนะ เข้าไปตรวจสอบเข้าไปดูแลว่าแก๊งเป็นยังไงบ้างอะ
อืม
คือ TC ประจำแก๊งเหรอครับ
ไม่เชิงว่าประจำแก๊งครับแต่จะแบบ
แค่ไปดูเฉยๆครับภาพรวม
ใช่ให้ไปดูภาพรวมเพราะว่าเราอยากให้ทุกแก๊งเขาเรียกว่า แก๊งที่ไอ้แก๊งแบบที่พยายามจะดันตัวเองขึ้นมาแล้วไม่มีโอกาสเนี่ย
เออ
TC ก็จะได้รับรู้นึกออกใช่ไหม
เลยได้ไหม
พูดเลยครับพูดเลย
เพราะว่าอันเนี้ยไดมอนด์เฮดก็อาวุธไม่ครบเหมือนกันค่ะอันนี้เข้าร่วมแปดแก๊งนี้ด้วยได้ไหม
อืม ไดมอนด์เฮดเหรอ ไดมอนด์เฮดต้องถาม TC ต้องให้ TC เนี่ยพวกคุณไปคุยเลยครับชุดดำอ่ะ
แต่ อ่าฮะได้ได้
ผมน่าจะไม่เกี่ยวครับเดี๋ยวเขาหาว่าผมออกความเห็น
เออเออเขาว่ารวมคุยหน่อยเรื่องของไดมอนด์เฮด
เอาเลยครับคุยคุยเลยครับ
ตอนนี้เขาอยู่ในตำแหน่งจักรพรรดิปะ
อยู่เจ็ดเทพนี่
ไม่
อ๋อไม่เอ้ยอยู่ในเจ็ดเทพปะไม่อยู่เลยใช่ปะ
อยู่ ไม่
อ่าเอองั้นคุยกับเขาหน่อยเออคุยกับเขาก่อน
เออสรุปก็คือพูดง่ายๆก็แบบถ้าตัวเองคิดว่า full แล้วก็ปล่อยให้แก๊งอื่นเกิดบ้างก็มาแจ้งได้เลย จะดีกว่า
เออถ้าสมมติเราแบบยังไม่ครบหมายถึงว่าถ้ามันอยู่ในช่วงที่เราคุณมีสิทธิประโยชน์อยู่แล้วคุณรู้สึกว่าเอ้ยผมพอก่อนดีกว่ามันมีแก๊งที่แบบน่าจะต้องการมากกว่าแก๊งพวกผมอย่างเงี้ยก็บอกได้เราเปลี่ยนให้ได้ครับ
อืม
เดี๋ยวค่อย TC ค่อยเปิดนั่นก็ได้จะกินหลังนี้เปิด
ได้ครับได้ได้
ลงทะเบียนแก๊งที่เขาต้องการที่จะแบบ ต้องการที่จะแบบ อยากได้ loop อะ
ใช่ครับ
แล้วก็เรา TC ก็จะประเมินอีกครั้งหนึ่งว่าเขาสมควรที่จะได้รับหรือเปล่าแล้วก็จะเรียงตามคิวไป
อืม แต่ถ้าถามมุมผมนะสำหรับดับเบิลเฮดเนี่ยผมว่าอาวุธเยอะมากเลย
เยอะ tier โอ้อาวุธแดงก็มีแล้ว
tier god ด้วยไง
ใช่
มันเป็นอะไรที่มันแบบ
ใช่
ผมก็ไม่อยากเข้าไปยุ่งอ่ะ
อันนี้พี่แสดงความเห็นนะพี่ว่าไม่ควรได้เพราะว่าเขามี ปืนทั้งปืนทั้งของเนอะปืนของรถอะรถประมูลเขาก็มีแล้วอะ คุยเลยไม่ต้องแจ้งเขาเลยว่า มันเราไม่ได้ประเมินแค่ว่าไม่มีบ้านเราไม่ได้ประเมินแค่ว่าแก๊งเพิ่งขึ้นนึกออกใช่ไหม ต้องแจ้งเขาไปตามตรง แจ้งตามตรงเลยว่ามันยังมีแก๊งที่เขาแบบยังแย่กว่า เวลสองเวลสองเวลสองก็เอ้ยเวลหนึ่งเออเวลหนึ่งเขากำลังจะนี่ ใช่ใช่นั่นแหละ มันไม่ใช่ตัดออกมุมแต่หมายถึงว่าเราตอนเนี้ยคือเอาเท่าที่ตรงนี้ก่อนแต่ทีเนี้ยเราก็จะมาดูทีนึงว่าแก๊งไหนที่สมควรจะได้ต่อนึกออกใช่ไหม
รู้ละ เออแล้วก็เรื่อง ถ้าแก๊งไหนมีความคืบหน้าเยอะๆแบบ
บอกว่าถ้าเขาไม่ต้องถ้าเขาไม่รับคำตัดสินหรือว่าไม่ได้ฟัง TC ก็ให้เขาเดินออกไปเลยก็ได้เพราะว่าเราไม่ได้บังคับว่าเขาต้องมาเอา loop นะถ้าเขาเลือกที่จะไม่ฟังอ่ะ เขาเดินออกไปเลยก็ได้เพราะไปนี้คือประโยชน์ของเขานะเราทำประโยชน์ให้เขานะ เราไม่ได้ มาแจกข้าวนะที่ต้องบังคับเขาเอาอ่ะ อันนี้เรามาสร้างผลประโยชน์ให้แก๊งที่เขากำลังเพิ่งเริ่มนะถ้าเขาคิดว่าตัวเขาเองต้องการขนาดนั้นเนี่ย
กูไม่เกี่ยวนะไอ้สัตว์กูไม่เกี่ยวนะไอ้สัตว์มึงอย่าด่ากูนะกูไม่เกี่ยวนะไอ้สัตว์
รอแค่3 ล้านวนล้านว่างอีกตั้ง9 ล้าน10 ล้านนะ8 ล้านนะ เขาไปงัดดิ ก็8-9 ล้านเราไม่ได้ให้ห้ามสักหน่อย เขาจะมาบีบเพื่อที่จะเอาลูปแค่3 ล้าน2-3 วันไปทำไม
เออผมจะพูดต่อจากเมื่อกี้คือถ้าแก๊งไหนมีความคืบหน้าแบบแล้ว TC เห็นแบบแล้วเข้าตาแล้วผ่านประเมินของ TC เนี่ย เราจะมีรางวัลเล็กน้อยเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกคุณ
ยังไงนะ
ประมาณนั้น เป็นรางวัล เหมือน ข้าวก้นถุงอะก็ให้ไป แล้วแต่ว่ามันจะคืออะไรในรอบนั้นแต่ไม่ตายตัวว่าเป็นของรางวัลอะไร
แจ็คกี้ครับแจ็คกี้อย่างนี้ดีกว่า ตอนนี้ผมให้เปิดลงทะเบียนก่อนดีกว่า แล้วเดี๋ยวผมจะเรียกทีละแก๊งมาสอบถามข้อมูลทั้งอาวุธทั้งอะไรห้ามบิดห้ามโกหกเด็ดขาดนะอันนี้ถือว่าเป็นผลประโยชน์
เนี่ยก็เอาชุดนี้ก่อนเลยก็ได้ครับเอาชุดนี้ลงทะเบียนก่อนเลย เอาชุดนี้ลงทะเบียนกับใครดีใครอยากจดคนไหนครับทีคนไหนจดได้
ซีอุ้มพี่เชนนะครับ
แป๊บนึงนะ
ได้ครับได้
ให้คนที่ตัดสินใจได้มาลงทะเบียนแทนได้ไหมครับพี่
ของ JK ไม่เกี่ยวเนี่ยครับ
เอาไม่เกี่ยวหรอครับพี่โอเคครับไปแล้วครับ
ได้แล้วมา
แต่ฟังได้ครับฟังได้แต่ไม่เกี่ยว
ฟังได้ใช่ไหมพี่โอเคครับผม
กระเป๋าเลข845ครับ ขอบคุณครับ
อะไรนะครับ
ทำไม JK ไม่ได้
เอาเดี๋ยวเขาหาว่าผมเข้ามาทำเพื่อผลประโยชน์ JK ไง
ไม่ถ้าเอาจริงยังไงก็ไม่ได้คนที่ครึ่งแก๊งเขาที่เหลือก็ยังมีของอยู่
อืม
ไม่งั้นก็ได้มันมีน่าจะมากกว่า7แก๊งอะก็เลยเอา
คนไหนจะจดนะครับคนไหนจะจดนะเดี๋ยวให้เขารีบลง
แซมจดได้ปะแซม
จดอยู่
cover ก็ได้
อ่า
แล้วเดี๋ยวมาพิจารณาแก๊ง
ต่อแถวแล้วต่อแถวเลยต่อแถวหนึ่งเข้าหา TC ที่หัวชมพูเลยครับ
เออ
ครับผม
ข้อมูลเรื่องอาวุธแก๊งอะไรตรงนี้ขอคุยส่วนตัวได้ไหม
อ๋อได้
ส่วนตัวครับส่วนตัว
ไม่เดี๋ยว ทีละแก๊งอยู่แล้วครับเดี๋ยวทีละแก๊งอยู่แล้วครับทีละแก๊ง
ผมให้คุยอ๋อใช่เดี๋ยวแก๊งให้คุยกับคนที่เขาแบบไม่ได้มีสื่อมีอะไรเลย
โอเค
ให้ผมไปคุยเลยพี่คุยเรื่อง
มาครับเดินมาเลยแก๊งแรกเดินมาเลยครับเอารอเดินมาเลย ไปคุยตรงมุมแล้วผมไม่อยากให้มันออกสื่อ
ให้สอบถามเรื่องอาวุธ
ตรงไหนคือแถว
แก๊งแล้วก็แบบยัง
ไม่ต้องแถวก็ได้ครับไม่ต้องแถวละเขาเรียกไปคุยส่วนตัวแล้วไม่ต้องแถวละ
ถ้าสมมุติว่าเรายังไม่ชัวร์เรื่องของเรื่องอะไรที่จะบอกเขาชัดเจนอ่ะค่อยไปดูมาก่อนได้ว่าแก๊งอะไร
ใช่ไหมครับ
คือผมพูดอย่างนี้ก่อนคืออันเนี้ยสอบถามข้อมูลไม่ได้ว่าต้องละเอียดนะแต่จะเอาคร่าวๆก่อนว่าตอนเนี้ยอาวุธ tier สูงเนี่ยอาวุธแดงพวกบวก5ไอมาเชบวก5สนับบวก5หรือปืนบวก5ไอพวกเนี้ยมีกันเยอะไหมในแก๊งมีจำนวนกันเท่าไหร่มีรถประมูลกี่คัน มีเงินที่แบบสำรองจ่ายที่แบบ ประมาณเท่าไหร่แค่ประมาณนะเรา คือผมไม่อยากให้โกหกแต่แค่อยากให้บอกความจริงนึกออกใช่ไหมเพราะมันเป็นผลประโยชน์ที่มันมีผลต่อ ทั้งต่อแก๊งทุกแก๊งในเมืองอะ ถ้าคิดว่าการโกหกเพื่อที่จะให้ตัวเองได้รูปแล้วแก๊งอื่นๆยังจมอยู่ที่เดิมอันนี้แล้วแต่สิทธิส่วนบุคคลแหละแต่แค่อยากให้
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวทีซีจัดการให้ครับถ้าใครโกหก
พูดความจริง ใช่เพราะว่าทีซีตรงนี้คือเขาก็ ข้อมูลคือความลับครับไม่มีแก๊งไหนรู้ไม่มีว่า แก๊งนั้นรู้ว่ากูมีอะไรแน่นอนครับอันนี้
ครับผม
ได้ครับได้แล้วคุยกับใครอะครับ
นู่นเดี๋ยว
รอแป๊บนึงครับเดี๋ยวรอทีละแก๊ง
อ๋อโอเคครับ
ไม่ต้องกลัวครับไอ้จดหมายฉบับนี้ปิดผนึกครับผมยังไม่เปิด
มันจะกลายเป็นจดหมายฉบับสุดท้ายของสลันครับ ทำไมไปทางนั้นขอโทษครับ
เนี่ยผมบอกคุณแล้วคุณไม่เชื่อผมไงคุณฮกซุนเนี่ยคุณเชื่อยัง
ครับ
เชื่อยังครับเชื่อยัง
ว่าสูทเทาต้องเป็นของทีซีแค่นั้นเอง
<laughs> ไม่ใช่ครับ
อ๋อ
ผมไม่เกี่ยวนะครับผม JK เขาตัวรอดได้ครับไม่จำเป็นต้องเอาเข้ามาลูป
เฮ้ยเดี๋ยวผมโพสต์รูปอันนี้ให้ดูเลยดีกว่าลืม
เออจักรพรรดิครับโคอีเอซฟแล้วก็อินเวดเดี๋ยวดูรูปนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดู ที่ขอไว้
พี่ลิก พี่ลิก
หืม
ให้ผมไปคุยกับทีซีเขาใช่ไหม
ไม่เดี๋ยวพี่คุยกันก็ได้
นี่ครับ
ไม่ใช่ครับคุณบูอินเวดครับไม่ใช่ผมนะครับอันนั้นอะ
อ๋อ
มันคือไม่ใช่ครับ
นี่ครับนี่
ดูในทวิตได้เลยนะครับของจักรพันธ์ครับรบกวนดูได้เลยอันนี้เลยครับตามรูปเลย มันกระทบของใครไหมครับไม่ได้นะ
13แล้วนะไวมาก
ขอบคุณครับ
พี่เฉยโป๊ะเหรอพี่
อะไรนะ
โป๊ะเหรอพี่
สีแดงนี่คืออะไรครับ
ไหนนะ
โป๊ะอันไหนวะ
สีแดงคืองัดร้านครับ
อ๋อ
ใช่ใช่
ก็คือสีฟ้าก็คือ
งัดบ้าน
อันนี้รูปของ TC ครับที่ลงรูปเนี่ย
ที่จะขอครับ
โอเคโอเค
อะไรคือโป๊วะ
พี่ลืมเปลี่ยนชื่อทวิตหรือเปล่า
เออว่ะ
อ๋อ
อ่าฮะ ถ่ายได้ถ่ายนะครับอาจจะโพสต์แบบไม่บ่อยแต่ว่าเดี๋ยวไปโพสต์ในหนังสือพิมพ์ให้
เดี๋ยวโพส นิตยสารมาให้ใช่
สู้ๆนะบอสใหญ่ 55,555
งงแล้ว คนทั้งเมืองงงแล้วมันลงคืออะไรครับเนี่ยตอนเนี้ย มันงงกันแล้วไอ้มันที่อะไรอีกว่าร้านใหม่เหรออะไรอย่างเงี้ยครับตอนนี้งงกันละ
ประมาณนี้แล้วแบบหมายถึงว่าจักรพรรดินี่ยัง มีธุระอย่างอื่นไหมครับเผื่อรบกวนเวลา
จักรพรรดิอันนี้
ไม่ครับไม่ครับ
ใช่ใช่มีแค่นี้เลยมันไม่ได้มีอะไรอัปเดตเยอะ
โอเคฟังได้เลย
อันนู้นของน่าจะ เยอะนะครับนุ่นน่ะน่าจะตู้ใหญ่เลยอ่ะนานจัด
เออ
เฮ้ยมันไปอีกคนนี้ใครอีกคนหนึ่งอ่ะจดตัง
อีกคนนึงได้ไหมครับอีกคนนึงได้ไหม
จดคนได้ปะ ตังว่างไหม
ไม่ต้องถามชาแซมก่อนนะว่าถามอะไรบ้างอะ
เออ ตังว่างปะ
ไปฟังได้เลย
อาจจะแซมดูว่าถามอะไรบ้างใช่
โดยฮิโรชิมาเลยพี่กำลังรอน้องเนี่ยพี่ไม่เก๋าหรอกแต่ในกระเป๋าพี่มีปืนเนี่ยน้อง พี่ไม่เก๋าหรอกแต่ในกระเป๋าพี่มีคือเอ้ยมีปืนเอ้ยเออใช่นั่นแหละครับนั่นแหละนั่นแหละ โอเค